สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ไหน ลองแกะหน่อยสิอันนี้เราเอาไม้มาจิ้มจิ้มเจาะรูให้เขามาหลายวันแล้วนะ กิ่งมะนาวแป้นดกพิเศษที่ปักชำแบบควบแน่นนะ ดูมันเหี่ยวๆนะ ดูสิว่าจะเป็นยังไงอันนี้เราเจาะรูเพื่อให้เขาปรับตัวก่อนแล้วนะ เจาะรูเจาะรูอ่ะเอาไม้มาจิ้มจิ้มเจาะรู นานแล้วไหนลองดูสิ อืม อืม แหมกรรไกรคมคม ทำมือเดียว เอาหายใจได้แล้ว หายใจได้แล้ว กิ่งมะนาวเขาตัดกิ่งปักชำธรรมดาก็ได้นะก็ติดไม่ใช่ไม่ติด แค่ริดใบออกให้หมดดินไม่เป็นกรดเป็นด่างกิ่งพันธุ์สมบูรณ์ เขาก็ ขยายพันธุ์ได้ ไหนดูซิมันจะติดสักกี่กิ่ง อึบ นี่มา อืมไหนดูซิ รากยังไม่ทะลุ วางตรงนี้ก่อน แต่นี่แตกยอดอ่ะเฮ้ยนี่ต้นอะไรเนี่ย แตกยอดนะยอดอ่อนๆ นอกนั้นเหี่ยวๆ เผื่อ ติดสักกิ่ง เอายอดมานะตัด คายการคายน้ำเดี๋ยวเอาออกก่อน ริดใบออกก่อน ติดไม่ติดค่อยว่ากันอีกทีต้นนี้น่าจะติด เดี๋ยวริดใบ ออกมาโชว์ ที่เหี่ยวๆเนี่ยไม่ติด นะ นี่อย่างเงี้ย กิ่งก้านเน่าไปเนี่ยไม่ติด นะ นี่ไม่ติด อันนี้ที่แตกยอดออกมาเนี่ย มันไม่ใช่มะนาว <laughs> ตอนนี้มันไม่ใช่เนี่ย ไม่ใช่มะนาว นี่หนาผม อันนี้เขียวๆอยู่เนี่ยไอ้ที่ยังเขียวๆอยู่เนี่ย โอเคอยู่ เอานะ รอลุ้น อันนี้ไม่ติด อันไหนที่ไม่ติดก็เอาออกไป แต่กิ่งมันยังเขียวๆอยู่อันนี้ไม่ติดแน่นอนเลย อันไหนที่ไม่ติดก็ออกไปแต่ไอ้กิ่งเดี๋ยวกัน อุ๊ยอยากกินยอดอ่อนๆ อืมชอบกินติดใจนะพี่ติ๊ดนะเพราะพี่ติ๊ดเนี่ยแหละทำให้ ต้อมชอบกินยอดมะละกออ่อนๆนะ มันขมนะแต่อร่อยอะเวลากินกับส้มตำราดน้ำตกซุปหน่อไม้ เอาแล้วนะทีนี้ก็ รอลุ้นกิ่งที่เหลือ ที่ยังเขียวๆอยู่ เป็นเดือนเดือนแล้ว รอลุ้นไปด้วยกันนะจ๊ะ กิ่งมะนาว ปักชำแบบควบแน่น เอาละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาเด้อชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอ ท่องเอาไว้ ทำงานต่อแค่นี้นะ